มีไม่กี่คนแหละได้เตะนะ
กากที่หายอ่ะ
เฮ้ยอาจารย์แม่งเล่นดีเฮ้ยอาจารย์นักศึกษานะ
ใส่กัน
อาจารย์ อาจารย์ ต้นซ่าต้นซ่า อาจารย์พบ อาจารย์หม่ำ
อ๋อแบนมันคือสิเบิร์ดไว้แถบปวดแมง
เฮ้ยอาจารย์อะไรนะอาจารย์โควิด
นี่ครับหนังหนังว่าหนังว่าหนังควาย
เอา
นี่นี่ครับหนังควาย
อาจารย์โควิดลงแล้ว
หนังควายย่าง
เว้ย
อันนี้เขาเรียกว่าหนังควายย่างนะครับผม
มีแต่ระดับอาจารย์นะอะไร
สูตรอิตาลี ไม่ใช่คนอิตาลีนะครับบัก
ว่างค่ะ
ไออิตาลี
รู้จักอาจารย์ฉัตรทันปะ
นี่ ข้าวจีข้าวจีใหม่ครับปิ้งไก่ไม่พ่วง ข้าวจีใหม่กับปิ้งไก่ไม่พ่วงครับมื้อนี้
ทุบซ้ำนี่เลยวะ
สันครับแลมโบ้ครับแลมโบ้
เอ้ย
ครับไอลีครับผม มามื้อนี้เนาะฮะ ปีใหม่ปีใหม่เอาทุบแล้วครับทุบแล้วจีค่อย
ชิมแบบแม่
โอ้ใหม่ครับใหม่ใหม่
นะหยาบใช่วะ
ต้องต้องทุบกันครับผม
ไม่
บ่ทุบนี่เขียวแตกครับผม
มันหยาบนี่นี่ มันแกนนี่นี่นะโบ
นี่นี่ครับบ่ทุบนี่เขียวแตกครับผมบอกเลยซื้อซะ
ไม่ได้ยากหรอก
เบิ้งเบิ้งนี่
เขี้ยวดีแม่งเขี้ยวแตกอะ
เสียซากมันได้เลยนะ
นะ
อืม
แข็งกับหมูกรอบเป็นไงมึงเชื่อป่ะนี่พ่อ
โอ้
มึงว่าหมูกรอบแข็งเอาดิอันนี้แข็งกับหมูกรอบเป็นไงนี่อ๋อมึงจะฟาวกินพ่อ
มึงดูออกแค่ขนาดนี้กูก็ดูออกแล้วเนี่ย
ไอ้ความเนี่ยไอ้เคยสิให้พ่อเคยนะ
แม่งคือขมแต่ว่า
มันไม่
เออ
โอ้บอกอันนี้กินเลยโอ้เมื่อไหร่เขาทึบกันจี ไอ้ควานไอ้ให้ให้พ่อให้ เอานะครับ
ฟ้องมีแก้มเราดิ
ไม่รู้แล้วฝากไปฝากเล่ากัน แล้วเราอยากกินนะ
ขมขมเข้มเข้มอ่ะ
นะครับผมผมผมรออยู่ด้วยครับเนี่ยแล้วเขาจวดเยอะ อันนี้สุขสันต์กับแลมโบ้ แลมโบ้กับอิตาลี
มึงถ่ายคลิปวะนี่
เออกูถ่ายคลิปอยู่
อะไร
เอาไปลงบีล็อกบีล็อก เอาไปลงช่องแลมโบ้เดอะสแน็ค
แต่โปรเจกต์นี้กูอยากทำอยู่ด้วย
อ๋อมึงชิมเลย
แข็งไปใครว่าคมมั้
อ๋อมึงไม่ได้ยินเสียงกูหยำเมื่อกี้นี่โอ้แลมโบ้มึงยกเลยเหรอ
อ่ะ อ่ะ
โคตรขมไอ้เหี้ย
อ่ะ
ขมปะ ขมขมเข้มเข้มอ่ะ
ไป
อ้า